เมื่อก่อนย้อนไปพ่อหนู10 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันพ่อฉีดยาเพื่อให้เดินได้ปรากฏว่าด้วยทุกวันนี้อายุเยอะผลของการฉีดยามันเลยดันสะโพกพ่อทำให้พ่อปวดสะโพกแล้วก็เดินแป๊บแป๊บแป๊บตลอดเวลาและปรากฏว่าพอหนูส่งไปโรงพยาบาลให้ตรวจหมอนรองกระดูกพ่อสามอันทั้งหลังเคลื่อน ก็เลยกลายเป็นว่าพ่อต้องหลังค่อม พยายามทำทุกอย่างอยากให้พ่อหายเพราะหนูป่วยหนักมากหนูป่วยนานแล้วก็ ของพ่อคือ ทำไมตอนที่หนูมีเงิน พ่อถึงไม่หายสักทีทำทุกอย่างทำทุกทางแล้วก็ ทำเพื่อพ่อหนูใช่ไหมว่าหนูไม่บอกใครนะว่าพ่อหนูป่วยหนูจะบอกกับพี่นักข่าวบางคน แต่ว่า หนูขอบคุณที่ ติดตามหนูแล้วก็สอบถามเรื่องนี้กับหนู เรื่องใหญ่แค่ไหนหนูผ่านมาหมดแต่เรื่องนี้ หนูสงสารพ่อหนู หนูเกลียดโรคเกาต์